โย่ผม Gin R.G.T นะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ Bleach Heat The Soul ภาคสองนะครับผม ก็มาต่อกับเนื้อเรื่องที่ขาดหายนะ ซึ่ง เออครั้งที่แล้วเราเล่นโอริฮิเมะไปนะครับผม ก็ครั้งนี้เราจะมาเล่นลูเคียกันบ้างนะ ก็ชื่อชื่อจริงของเธอคือคุจิกิลูเคียนะครับผม เป็นรองหน้าปัจจุบันนะ เป็นรองหัวหน้าหน่วยที่สิบสามนะครับผม แล้วก็เกิดวันที่ สิบสี่ มกราคมนะ ซึ่งตอนนี้เธอยังไม่มีดาบยมทูตนะครับผม ก็เดี๋ยวรอให้เธอมีดาบก่อน เดี๋ยวค่อยมาคุยกันคุยกับเนื้อเรื่องเธออีกทีนึงนะ โอเค ก็คุยไปไฟกับอิจิโกะไปนะ ตอนนี้ยังใช้พิถีมารอยู่นะ ยังยังยังไม่มีดาบยมทูตของตัวเองนะ เพราะดาบพลังของยมทูตถูก เอ่ออิจิโกะดึงไปนะ ก็ ก็กด โอ คือจะเป็นท่าปล่อยเชอร์ทัตซุยนะ อ๋อเรียวอ๋อเบียเบียคุไลครับผม โอเคกดลง โอ ก็จะเป็นท่า ท่าพนาการนะครับผมที่อิจิโกะโดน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 ตอนที่หนึ่งอ่ะจำได้ไหม โอเคแล้วก็กดขึ้นก็เป็นการปล่อยลงปล่อยขึ้นนะ นี่ครับผม ก็เอ้ยเดี๋ยว กดต่อยเอ้ยใจเย็นเอ้ยสอนท่าอยู่เฮ้ยใจเย็นดิ เนี่ยผมท่า X ต่อยปกติก็เป็นแบบนี้นะ ส่วนท่าจับก็คือจะเป็นเฮ้ยขอจับหน่อยเฮ้ยไม่เอาเออ เฮ้ย จะสอนอยู่ ถ้าจับก็จะเป็นท่านี้นะ เฮ้ยขอจับก่อน นี่เอาส่วนท่าไม่ตายนะครับผม ก็จะเป็น นี่ก็จะเป็น โชทัตซุย ก็จะเป็นโชทัตซุยนะโอเคหมดละถ้าไม่ตายโอเคเท่านี้คือสู้จริงนะ มา ไม่ต้องทำอะไรปล่อยเบียร์โคไลตัวรัวๆนะ อะไรครับ เอ้ย เอ้ยใจเย็น เฮ้ยใจเย็นดิเอ็งมีดาบอะ ขอจับหน่อย เยี่ยม เฮ้ยไม่เอา สังเกตอะไรโดน นี่ โดนโชทัตซุย โชทัตซุย งอโหด งอเจ๊เจ๊สายแข็งนะ อือหือ
この程度か。不甲斐ない。
ง้อ เจ๋ง เคมาเรามาสู้กันอีกรอบนะ
戦えるの。
ก็เมื่อกี้นี้ยอมให้มันมาเยอะนะ มา เรือดี ไฟ มา เบียร์คุไลเบียร์คุไลเบียร์คุไล อะไร โอ้ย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 ใจเย็นดิ เฮ้ย ตูไม่มีดาบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยรู้สึกเหมือนภาคสามจะจะจะเธอเธอเธอจะมีดาบนะ เดี๋ยวรอภาคสามก่อน โอเค อะไรครับ มา โชว์โชว์จะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ ส่วนท่าไม่ตายอีกท่าหนึ่งก็คือ เดี๋ยว เฮ้ย จะใช้ท่าไม่ตาย ส่วนท่าไม่ตายค่าท่าหนึ่งก็คือสี่เหลี่ยมโอนะฮะ ก็จะเป็นท่าปล่อย ก็จะปล่อยท่า ปล่อยพลังออกไปนะ
これほどの力の差が。
ก็บางตัวก็จะมีสองท่า บางตัวก็มีท่าเดียวนะ เออ เรียบร้อยครับผม มา No End Game Ready Fight มา เฮ้ย ไม่เอา เฮ้ย นี่ก็จะเป็นท่านี้นะ โดน เฮ้ย อยากเห็นใต้กระโปรง ไม่ใช่ละ ผมเชื่อว่าทุกคนมองใต้โปรงอยู่นะ โดน ไม่โดนว่ะ เฮ้ย ไม่อยากแพ้ เฮ้ย โอริเมะก็แพ้มารอบนึงละ โอ้ย โอ้ย
君臨者よ、
โดน เรียบร้อยครับผม
壁にわずかに爪を立てよ。波動のさんじゅうさん。
โชทัสซุย
力が戻ってきたか。
เคนะ ก็จบไปกับในเรื่องของ เอ้ย ไม่ใช่ ก็จบไปกับตัวละครของคุจิกิลูเคียนะครับผม มาเล่าประวัติกันกันอีกสักรอบนะฮะ คุจิกิ เอ่อ คุเซ คุ คุจิกิลูเคียนะครับผม เป็นรองหัวหน้าหน่วยที่สิบสาม เกิดวันที่สิบสี่มกรานะครับผม ตอนนี้ยังไม่มีดาบยมโทษนะ โอเค ซึ่ง เดี๋ยวเรามาต่อกับในเรื่องอีกสองตัวละครที่เหลือนะครับผม โอเค ถ้าเรา ถ้า ถ้าเรามีความกล้าเราก็จะเปลี่ยนอนาคตได้นะจ๊ะ บายจ้า เจสายโหด